บล็อกนั่นก็ทำลายไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีวัตถุมงคลคือพระศุกร์ยังหลงเหลืออยู่ครับ นิดหน่อย เหลือบ่หลายนะครับ ให้พี่น้องยังมีโอกาสสั่งจอง แต่ว่าสั่งจองได้บ่ได้จำนวนหลายนะครับ เพราะว่าเจตนาก็คือ อยากให้พี่น้องได้ใช้ได้สอยนะครับ บูชาวัตถุมงคลพระศุกร์นะครับ ท่านผู้ว่าเพิ่นประกาศว่ายังเหลือหน่อยนะครับ แต่ส่วนหนึ่งก็สิมอบให้ทางวัดนะครับ ทางวัดเพิ่นไว้ให้พี่น้อง หรือว่าทางวัดเพิ่นสิปล่อยให้บูชาก็แล้วแต่เพิ่นนะครับ ท่านผู้ว่าเพิ่นบอกเมื่อวาน เมื่อวานมีการจัดกิจกรรมของทางสิ่งแวดล้อมนะครับ กรมสิ่งแวดล้อมจังหวัดยโสธรนะครับ เพิ่นได้จัดกิจกรรมร่วมกับทางประชาสัมพันธ์จังหวัด สื่อสารมวลชน และก็กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ได้ร่วมเข้าประชุม ที่โรงแรมเดอะกรีนพาร์คนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ ก็รู้สึกว่าได้รับความรู้ดีครับ เป็นการสิ่งแวดล้อม เมื่อวานผมก็ได้ถามเพิ่นว่า PM 2.5 3.4 อีหยังเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในจังหวัดยโสธร เฮาสามารถติดต่อสอบถามได้ไส ว่าจะมาเว้าให้พี่น้องฟังว่ามลพิษอากาศนี่มันขึ้นมาจั่งใด สูงจั่งใดนะครับ เพิ่นก็ว่าติดต่อได้เลยที่สำนักงาน สำนักงานเพิ่นอยู่ไสล่ะครับบัดนี้ สำนักงานเพิ่นอยู่ใกล้ๆ อันที่ดินจังหวัดนะครับ หรือว่าข้างศาลากลางนะครับ ขยับไปนิดนึงนะครับ คือสิ่งแวดล้อมนะครับ สำนักงานเพิ่นอยู่หั่นนะครับ พี่น้องอยากไปเบิ่งไปเยี่ยมไปยามก็โอเคนะครับ เพิ่นก็มีบริการให้ความรู้นะครับ กับดินฟ้าอากาศ กับอุตุวิทยานะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้เพิ่นบอกว่าจังหวัดยโสธรนี่เป็นจังหวัดสะอาดครบรอบปีที่ 3 แล้วครับพี่น้องนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ผมก็ยินดีนะครับ โดยเพิ่นก็กำลังขยายให้ความรู้กับพี่น้อง โดยการใช้ขยะเปียกนะครับ ขยะมีสามชนิดนะครับ หนึ่ง ขยะอันตราย สอง ขยะเปียก ขยะแห้งนะครับ นี่ก็ทั้งสาธารณสุขพี่น้องรักษาได้อยู่ในเก็บกะขยะอยู่ในหมู่บ้าน หรือว่าในบ้านในเฮือนเนี่ย ก็คือหนึ่ง ถุงพลาสติกเฮาใส่ของมาแล้วเฮาก็เก็บไว้ เก็บไว้ สะสมได้หลายเป็นเงินครับ นะครับ นี่คือยโสธรนี่ชนะได้ก็ย้อนเก็บรักษาความสะอาดในตัวเจ้าของ หรือว่าในบ้านในเฮือน แล้วก็มีกลุ่มสามัคคีส่วนร่วมกันหลากหลายนะครับ เมื่อวานเพิ่นก็เว้าให้ฟังนะครับ ได้มาอบรม แสดงกิจกรรมนำเพิ่นนะครับ ก็ได้ความรู้หลายครับ เมื่อวานอยู่โรงแรมเดอะกรีนปาร์คนะครับ แล้วก็ยินดีกับชาวจังหวัดยโสธรนำอีกเทื่อหนึ่งครับ เมื่อวันที่ 21 ที่ผ่านมานะครับ วันพฤหัส ทางสถานีรถไฟอำเภอเลิงนะครับ เพิ่นวางศิลาฤกษ์เปิดแล้วครับนะครับ เริ่มเปิดเริ่มก่อสร้างนะครับ สถานีรถไฟอำเภอเลิงนะครับ เพิ่นวางศิลาฤกษ์นะครับ โดยผู้ว่าวิรุฬห์ วิชัยบุตรนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรและคณะกำกับการติดตามขับเคลื่อนการก่อสร้างนะครับ เพิ่นวางศิลาฤกษ์แล้วนะครับ จากก่อสร้างจากบ้านไผ่ สารคาม ร้อยเอ็ด มุกดาหาร พนมไพรนะครับ ผ่าน ตอนผ่านจังหวัดยโสธรนะครับ ตัดผ่าน แต่ว่าผ่านทางเลิงพุ้นล่ะครับนะครับ ณ บริเวณสถานีรถไฟเลิงนกทา บ้านดอนม่วง ตำบลกุดแห่ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับ ยโสธรนะครับ เวลา 9 โมงจุด 9 นาทีนะครับ เพิ่นเปิดนะครับ วางศิลาฤกษ์แล้วนะครับ นี่ครับ แสดงความยินดีครับ ชาวจังหวัดยโสธรนะครับ ที่มีรถไฟแล่นผ่านเนี่ยครับ แต่ผมเกิดมานี่ 60 กว่าปีบ่ทันเห็นรถไฟแล่นผ่านนะครับ แล้วก็เชิญชวนพี่น้องร่วมทำบุญสมทบทุนศรัทธาผ้าป่า ร่วมพลคนยโส เทิดไท้แม่ของกองทุน กองทุนแม่นะครับ ศรัทธาสมทบเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดยโสธร ในวันจันทร์ที่ 25 กันยายน คือมื้ออื่นนี่ครับนะครับ มื้ออื่นนี่ที่หอประชุมจังหวัดยโสธรนะครับ ศาลากลางจังหวัดยโสธร อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ ชื่อกองทุน ชื่อบัญชีนะครับ กองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดยโสธร ธนาคารกรุงไทย สาขาศาลากลางจังหวัดยโสธร ประเภทเลขบัญชีฝากออมทรัพย์ เลขบัญชีนะครับ พี่น้องเขียนไว้นำแน่ก็ได้ 6629553071 นะครับ โดยเครือข่ายกองทุนแม่จังหวัดยโสธร ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยโสธรนะครับ เชิญชวนนะครับ ทุกหมู่บ้านอยู่ในจังหวัดยโสธรนะครับ บ่ว่าอำเภอเลิงนกทา ทรายมูล กุดชุม ไทยเจริญนะครับ ไปฮอดพุ้นละครับ คำเขื่อนแก้ว มหาค้อวังนะครับ กองทุนแม่นะครับ ที่มีกองทุนแม่ในหมู่บ้านยโสธรนี่ อำเภอคำเขื่อนแก้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาหลากหลายครับนะครับ โดยเฉพาะบ้านหนองแสงจังซี้ก็เพิ่มกองทุนแม่ขึ้นมานะครับ บ้านใหม่ๆขึ้นมาหลายครับนะครับ อย่าลืมนะครับ พี่น้อง กองทุนแม่ของแผ่นดินเปิดให้บริจาคสร้างศรัทธาผ้าป่านะครับ รวมพลคนยโสนะครับ เทิดไท้แม่ของแผ่นดินนะครับ กองทุนศรัทธาสมทบซอยเหลือกองทุนแม่ของจังหวัดยโสธร วันจันทร์ที่ 25 กันยา 2566 นะครับ พี่น้อง ข่าวดีที่สุดนะครับ มื้อวานนะครับ น้ำมันลดลงราคาแล้วนะครับ B7 นะครับ 29.94 มันลงแนวไหน แต่ว่าอยู่ในหน้าปั๊มมันคือ 30 31 บาทบ่เนาะ หรือ 30 กว่าๆ นี่ล่ะ <laughs> นะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ ส่วนเบนซินเนี่ย 91 นะครับ 39 บาทจุด 68 เบนซิน 47.4 นะครับ นี่คือราคาเพิ่นลดลงนะครับ ครับพี่น้อง ด้วยรักและห่วงใยจากผมกำนันหมี พบกับพี่น้องมื้อนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับผม พ้อในอาทิตย์หน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ